สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ The Peak Review นะครับ จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสินค้าใดๆนะครับ แต่ผมจะมาพรีวิวนะครับ เจ้าตัว GoPro 10 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นกล้องนะครับที่เราได้กันวันแรกเลยนะครับ วันนี้ที่เราถ่ายกันก็คือวันที่ 17 ก็คือวันที่ 17 ก็คือวันขายแรกแล้วเราก็ได้กันมาเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ZoomCamera นะครับที่ส่งเจ้าตัวกล้อง GoPro 10 นะครับมาให้เราได้ทดลองใช้กันครับ ตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสเปคของเจ้าตัว GoPro 10 กันอันนี้กันก่อนนะครับ GoPro 10 นะครับตัวนี้นะครับใช้ processor นะครับ GP2 ครับซึ่งมันจะอัปเกรดนะครับจากพวก 7 8 9 นะครับมาค่อนข้างจะเยอะทาง GoPro นะครับได้เคลมว่าตัวนี้ประสิทธิภาพครับมันดีกว่าตัวเก่าๆนะครับเยอะมากๆนะครับมันทำให้นะครับเวลาใช้งานจริงนะครับเราสามารถถ่ายวิดีโอนะครับ 5.3K นะครับที่ 60 fps ได้ 4K ที่ 120 ได้นะครับรวมถึง 2K นะครับหรือ Full HD ครับที่ 240 เฟรมต่อวินาทีได้ครับ นอกจากนี้นะครับทาง GoPro นะครับก็ได้เคลมนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพนะครับในที่แสงน้อยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ระบบกันสั่นครับก็เป็น Hyper Smooth 3 นะครับแล้วก็มีตัวทำ warp 3 นะครับมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ยังใช้ตัวเดิมเลย แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับก็คือจะมีเจ้าตัว GoPro Subscription ตัวนี้นะครับมาให้ทุกคนนะครับได้ดูกัน ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมนะครับที่ผ่านระบบคลาวด์เนาะราคาปีหนึ่งประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่ใต้ description ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็น GoPro อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการอัปเกรด GoPro นะครับรวมถึงต้องการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาแกะกล่องนะครับเจ้าตัว GoPro 10 ตัวนี้กันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาแกะกล่องนะครับเจ้าตัว GoPro 10 กันนะครับที่เปิดนะครับ อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ ก็มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเวลาใช้งานจริงครับ อันนี้มันจะเป็นพลาสติกแบบธรรมดาเลยเนาะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นกล่องนะครับสำหรับการใส่นู่นใส่นี่นะครับนี่ฟลุปแล้วก็เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว GoPro นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกที อันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสายชาร์จนะครับ จริงๆแล้วมันคือสายชาร์จที่เป็น USB-C ธรรมดาเลยครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น USB-A นะครับ ผมค่อนข้างน่าเสียดายครับ ผมคิดว่าในยุค 2021 อ่ะ GoPro ตรงนี้นะครับ น่าจะให้เจ้าตัว Type C มาทั้งสองด้านเลย ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัว GoPro ครับ มีอันนี้นะครับเป็นที่ติดพวกหมวกกันน็อกนะครับนี่ 3M เท่าที่ผมจำไม่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนจะให้มา 2 อันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวล็อก จริงๆมันมีแค่นี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ ให้มีสติกเกอร์ GoPro นะครับ ให้เราสามารถดูได้เนาะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวกล่องนะครับ GoPro แล้วก็มีใบรับประกันนะครับมาให้ด้วยปึ๊บ ตอนนี้ครับเราก็มาดูเจ้าตัวกล้องนะครับ เจ้าตัว GoPro กันนะครับ นี่ครับคือเจ้าตัว GoPro เนาะก็จะมีพลาสติกนะครับมาให้รอบๆนะครับ แล้วก็สามารถ เอาออกได้เลย ตรงนี้นะครับ สามารถดึงออกได้เลย ผมขออนุญาตนี่นะครับก็คือเจ้าตัว GoPro 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เปิดใช้งาน ผมไม่รู้ว่ามันเปิดใช้งานได้ไหมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนผมเข้าใจว่ามันต้องทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ก่อนใช้งาน เพราะว่าทาง GoPro นะครับได้ล็อกว่าถ้าก่อน2 ทุ่มมันจะเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ อ๋อลืมใส่แบต นี่ใส่แบตนะครับ ก็จะอยู่ ทางด้านฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ แล้วตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูเลยนะกัน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบตัว Type C นะครับ นี่เรามาลองเปิดดูกัน กด Turn on นะครับ ด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้าย ใช้งานได้เลย ผมเข้าใจว่ามันเขาอัปเดตมาให้แล้วเนาะ ก็มาดูรอบๆตัวกันครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ ที่เป็นตัว 23 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ขนาดเซ็นเซอร์ครับ ผมเข้าใจว่าจะเป็นขนาดเซ็นเซอร์เดิมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะมีเจ้าตัว โลโก้นะครับ GoPro 10 ครับ แล้วก็จะแสดง preview ภาพนะครับ ตอนนี้ให้เราดู อันนี้นะครับ ก็เป็น SD card ของผมนะครับ ที่ผมเอามาใช้เนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัว SanDisk นะครับ 64 กิกนะครับ Extreme Pro ใครที่ จะซื้อ GoPro นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ซื้อเป็นตัวแบบเทพๆไปเลยนะครับเจ้าตัว micro SD card เนาะทำให้เรานะครับสามารถใช้งานนะครับได้ยาวๆเลย ตัวช่องใส่ SD card นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆแบตนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่นะครับ แล้วก็ใส่ SD card เป็นที่เรียบร้อยละ นี่ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวตัวรีวิวเจ้าตัว GoPro 10 นะครับ เราจะทำให้อีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะทำแบบละเอียดเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับได้ดูกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวแกะกล่องพรีวิวนะครับ เจ้าตัว GoPro Hero 10 Black ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ทาง ZoomCamera นะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการร้านอื่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ description คลิปนี้ครับ ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขออนุญาตไปลองเล่นนะครับ แบบเร่งด่วนเร่งด่วนนะครับ กับเจ้าตัว GoPro Hero 10 Black ตัวนี้แล้วครับ ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สนะครับจากช่อง The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ